ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับในเกม Hero of Newerth นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาสุ่ม Plinko กันทั้งหมด 1,300 โกนะฮะ ก็ปกติมันช่วงปีใหม่ต้องมี 1,750 โก แต่ว่าผมเอาไปซื้อ Avatar ที่มีชื่อว่า
Come in from the cold.
โรโบทอนนะฮะ ตัวนี้ของดร. รีโฟเซอร์นะฮะ ก็เพิ่งซื้อไปเมื่อกี้เอง ก็ ส่งให้ใครไปก็ไม่รู้นะ มีคนขอก็ให้ไปนะฮะ
Good tidings to you, and so bless us everyone.
ก็ เรามา สุ่มกันเลยแล้วกัน นะ ทั้งหมด 1,300 โก ขอไม่มากนะ ขอกล่องเพชรนะ ขอไม่มากนะ ขอไม่มาก อย่าเพิ่งลงตัวสิ มาขวาหน่อย ขวาหน่อย แหม มาถึงก็ลงตั๋วเลยนะครับ ก็ โอ้โห คราวที่แล้วผมจำได้ของผมเนี่ย 5,000 เชล เอ้ย ไม่ใช่ 5,000 เชล 5,000 โกนะ ของผม คราวที่แล้วที่ เพิ่ง ไม่ใช่เพิ่งเดี๋ยวนานแล้วที่เติมไปอะ แต่ว่าไม่ได้กล่องเพชรเลยอะ 5,000 โก
Congratulations!
นี่ Avatar ตัวอะไรอะ
You were good this year.
ตัวอะไรวะ เดี๋ยวค่อยไปดูนะฮะ จำชื่อไว้ก่อน เมื่อกี้ลงกล่องไม้ไปนะฮะ โอ้ย ไม่อยากไล่ตัวนะ อยากขอกล่องไหนก็ได้อะ อาซ่าช่วงปีใหม่มันเยอะ อยากได้บ้างอะ เอาโกให้หมดไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นตั๋วกันทีหลัง เพราะว่า ผมไม่ค่อยได้ใช้อยู่เลย ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วโกอะ นอกจากสุ่ม Plinko เนี่ย ซื้อตัว เอ้ย กล่องเพชร ไม่จริง
Congratulations!
เอ้ย กล่องเพ
You were good this year.
ชรโอ้โห สุดยอดไปเลยนะฮะ ดากอนนิตนะฮะ ตัวนี้กำลังอยากได้พอดีเลย เป็นตัวที่อยากได้ตัวเดียวเลย กับ Announcer นะ 2 ตัว เอ้ย ไม่ใช่2 ตัว 2 อย่าง โอ้ ดีใจมากเลย ดากอนนิต โอ้โห อยากได้มากอ่ะ ถือว่าคุ้มกันเลยทีเดียวฮะ คืออยากได้อยู่แล้วไง ดากอนนิตร่างเนี้ย เลยมาสุ่มเลย ถ้าลงอีกขอเสียงได้ไหม หวังเงี้ยไปเปล่า เห็นมันเขียนคูณ2ได้ด้วยนี่ Plinko เฮ้ย โอ้โห แบบนี้ทุกทีอะ ทุกรอบเลย โอ้ ยิ้มเลย ผมนี่ยิ้มเลย ลงแบบนี้ผมนี่ยิ้มเลย แต่เพิ่งหยอดไปได้ไม่กี่ครั้งก็ลงแล้ว แต่ไม่ใช่ตอนหลังๆนี่ลงตั๋วหมดนะแบบนั้นก็ไม่ได้นะ มา
Congratulations! You were good this year.
อะไรเนี่ย ชาแมนเปล่า ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวค่อยไปดูกัน ช่างมัน เรามาสุ่มกันต่อ เอาโก้ให้หมดไปก่อนนะ เลยยิ้มเลย ผมไม่ยิ้มเลย พอใจแล้วไม่เอาตัวอื่นก็ได้เอาแค่นี้พอได้แล้วสบายใจ โอ้เมื่อกี้เน็ตไม่ดีมาเร็วเลย เมื่อกี้เน็ตมันช้า <laughs> ออกมาเมื่อกี้นี่เร็วเลย มา กล่องอะไรกล่องไม้
Congratulations!
ว้าวร่างนินจา
You were good this year!
ก็โอเคนะชาโดว์แต่ผมไม่ได้เล่น ก็สวยอยู่ร่างนินจา แม่กล่องเงินนะกล่องเงินกล่องเงิน มาต่อเลย เนี่ยรู้สึกภูมิใจได้ไพมอลแล้ว เฮ้ย ต่อไปขอ Announcer นะลูก นี่ถ้าได้ Announcer จะเล่น HON แบบเยอะ จะสัญญาเลย <laughs> จะไม่หนีไปเล่นฟีฟ่าอีกแล้ว เดี๋ยวช่วงนี้ผมก็ ไม่น่าจะมีคลิปอะไรนะ ก็น่าจะมีเอ้ยกล่องทอง ได้ไรได้ไรไม่เอา POG โอ้โห
Congratulations!
POG
You were good this year!
ผมนี่เครียดเลย เฮ้ย POG โอ้ แม่งมีตั้งเยอะเสียกได้ POG เงือบเลย ผมนี่เงือบ ขอกล่องทองอีกสักครั้งก็ได้นะ กล่องทองเนี่ยอยากได้แรมเพจกับแม็กมัดอะ สองอย่าง ตัวอื่นก็ได้นะ เอาได้แต่ว่าไม่ค่อยไม่ได้เล่นไงใช่ปะ เฮ้ย โอ้โห ไม่มีลุ้นเลย มา เรามาต่อเลย โอ้โห มากลางแบบนี้ ลงตั๋วสิครับ ไม่ต้องคิดเลย มาเร็วแบบนี้ มาเร็ว มาเร็วอ่ะ มาเร็ว เด้งไปซ้ายขนาดนั้นไม่ โห ตอนแรกมาริมขวาดีๆ แม่งเด้งไปซ้ายเฉยเลย มา ยังไม่ถือว่ายังไม่โชคร้ายนะ เล่นครั้งนี้ผม ยังถือว่าโชคดีอยู่ กินเด็กร่าง Slender Man นะ
Congratulations! You were good this year!
ก็ ผมมี ไม่มีเด็กผมไม่มีร่างอะไร กินเด็กยังไม่มีร่างอะไรนะ ก็โอเค ว่าไม่ค่อยได้เล่นกิมมิกอะ ตัวแน่นอนเลย นั่นไง มาแบบนี้ตัวชัวร์ เฮ้ย ยังมีลุ้นนะ โอ้โห แหลก มาเร็วขนาดนี้ อดไปฮะ ไม่ทำใจหายใจวาบเลย ก็ยังดีนะ ได้กล่องเพชร กล่องก็โอเคแล้วแหละ ใช่ดีก็2กล่องนะลูก กล่องเงินมาบ่อยนะ ว้าวอาป้า Avatar ใหม่นะของมาร์ตี้นะ
Congratulations! You were good this year.
จิมเมดิก สวยอยู่นะร่างเนี้ย แต่ผมไม่ได้เล่นอะ แต่อยากได้เวอร์โก้นะ ร่างนี้เป็น ราศีนะ ว่าเป็นราศีวันเกิดผม ก็อยากได้อะ ไม่เป็นไร ไม่ได้ ไม่เป็นไร สุ่มต่อ ตัว ยังดีนะ ยังดีกว่าตัว25 10ก็ยังดี แต่อย่าบ่อยนะตัว Avatar มันก็ได้ กล่องเงินบ่อยเหลือเกินนะ ว้าว ฟลินทอมมี่ทูกัน
Congratulations! You were good this year.
เฮ้ย ร่างนี้ดีนะ แหม เดี๋ยวไปดูนะ ว่าได้ตัวอะไรมั่ง Avatar ผมไม่ได้เยอะนะ น้อยอยู่ เพราะว่า ไม่มีตังค์อะ <laughs> เฮ้ย โอ้โห แม่ใจหายวาบอีกแล้ว มาแบบนี้ <laughs> มาแนวเดิมเปล่าวะ มาแบบนี้ มาแบบนี้ โอ้โห กล่องไม้ สเกล
Congratulations! You were good this year.
โอเคนะ ก็ถ้าได้สเกลขอกล่องเพชรละกัน มีสเกล ร่างไซบอร์กใช่ไหม แต่ผมยังไม่มี Avatar อะไรนะ สเกล เพิ่งได้ตัวแรก ส่วนมากผมยังไม่ค่อยมี Avatar อะไร เหลือ350แล้ว โอ้โห กล่องเงินนี่มาบ่อยเหลือเกิน คาร์ลอตร่างใหม่
Congratulations!
นะ
You were good this year.
แต่ผมไม่มีตัวนะ ผมไม่ได้เล่นคาร์ลอตไง ร่างอะไรไม่รู้อะ แต่สวยอยู่ ตัวแน่ คงไม่ไปกล่อง แต่กล่องก็ดี ตัว โอ้ แหลกนะ ช่วงนี้ผมแหลก เน็ตไม่ค่อยดี มาแบบสโลว์นะ เฮ้ย ทองก็ดีนะ กล่องทองก็ดีนะ เฮ้ย กล่องทองก็ดีนะ POG ไปแล้ว ขอตัวดีๆ มาริเคนนะ
Congratulations! You were good this year.
มาริเคนวะ ใช่แหละ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นอีกอยู่ดีอะ ขอกล่องของเพชรสักกล่องไม่ได้เหรอ ได้คุ้มหน่อยนะ ได้มาตัวเดียวก็ถือว่าโอเคนะ แต่ว่าอยากได้อีกอ่ะ พูดเลยนะว่าอยากได้เสียงบ้าง โอ้แหลกแหลก เห็นคนอื่นได้กันแล้วอยากได้บ้างพูดเลย เฮ้ยกองไม่มีหวัง มา จำนวนโก เหลือ178แล้วนะ โอ้โห เกือบอีกแล้ว กล่องไม้
Congratulations!
ไล่เนี่ย
You were good this year!
เมดเบนเหรอ ใช่มั้ง ผม ไม่แน่ใจแล้วผมมีตัวอะไรบ้างเมดเบน อ๋อ มีร่างพระของผม ไอ้ร่างเทียนพระถือกระบอง แต่ไม่รู้ดีป่ะนะ ตัวช่วยอย่างนี้ เหลืออยู่143แล้ว โอ้ แหม ขอกล่องเพชรสักกล่องดิ สักกล่องแป๊กกล่องนึงอ่ะ โอ้โหอีหู <laughs> เกือบไป มา 73K วะสุ่มโกได้อีก2ครั้งนะ แหม อีกนิดนึงขออีก โอ้โห ตัวชัวร์มาแบบนี้ แหม ไม่ต้องลุ้นเลย แต่ Avatar ก็ดีนะ ตัวแล้วเนี่ย อ่ะ สุ่มได้ครั้งนี้นะ โอเคมา เหลืออยู่ 3K วะ ทำอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวถ้ามีตังค์เดี๋ยวมาเปิดใหม่ได้ โอ้โห เอ้ย นี่ Avatar อะไรเนี่ย กาดิเอเตอร์
Congratulations! You were good this year!
มาเราพักไปดู Avatar ที่เราได้กันก่อนนะ
Come in from the cold.
ไปดูกันก่อน ดู Avatar เล็กๆน้อยๆก่อน โอ้ยแหลกแหลกแหลก นี่แหลกเลย โอ้โห เดี๋ยวเขาปรับก่อนชื่อของฮีโร่ โอเค ไปดูนะ เมื่อกี้ได้อะไรบ้างอะ เมื่อกี้ตัวอะไรอะที่ได้ เบลเฟกอร์ตัวเนี้ย อ๋อ แล้วตัวนั้นล่ะ เดี๋ยวตัวไหนอะ ไอชาแมนเหรอตัวนั้น มีอะไรอีกไหมเนี่ย Avatar กูนี่แทบจะอนาจใจน้อยมาก นี่ดากอนิตที่แสนภูมิใจนะ สวยมากร่างนี้ ชอบ นี่ทอมมี่ คอนเวนชั่น Avatar นะ ผมยังไม่มี Avatar ฟินนะเพิ่งได้ตัวแรกเลย นี่ ก็สวยอยู่ POG เนี่ยไม่น่าจะได้เลยจริงๆแหม นี่เนี่ยเป็นที่ได้เมื่อกี้ มาริเคน คือผมมีร่างนี้แล้วร่างสเก็ตอะมาริเคนแต่ว่าไม่ได้เล่นนะ ผมรู้สึกว่าร่างสเก็ตมันโอเคกว่า นี่ก็มาร์ตี้ นี่มาร์ตี้ผมไม่ได้เล่นเนี่ยได้มาสี่ละสี่ร่างนะมีโทรแบ็กด้วยที่เขาแจกฟรี มาสเตอร์โบ เนี่ยไอ้มอยล่าเนี่ยไม่น่าซื้อเลยพูดตามตรง เห็นแล้วเจ็บใจ ไหนชาแมนไม่ใช่ชาแมนดิตัวอะไรไม่รู้ว่าน่าชาแมนมั้งที่ได้เมื่อกี้ เดี๋ยวลอง search ชาแมนดิ ใช่ป่ะไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่แล้วตัวไหนอ่ะ เมื่อกี้เขียนไงอ่ะ มาช่างมันเถอะมาสุ่มต่อ โอ้โห
Good tidings to you, and so bless us everyone.
แหลก มากนะ เวลาอัดนี่แหลกมากเลยผม ก็มาต่อเลย ตัวนะสุ่มได้กี่ครั้งเนี่ย10 ครั้งแน่มั้งประมาณโดยประมาณนะ แหมมาครั้งแรกก็ตั๋ว25เลยทีเดียว ขอกล่องเพชรกล่องเนี่ยกล่องเดียวมันยังไงยังไงอยู่แล้ว Plinko ขอสักกล่องไม่ได้หรอ โอ้25รัวๆนะช่วงนี้ โอ้ ตั๋ว เห็นแล้วอนาถใจไม่ยังดีกว่าตั๋ว25นะ มาเรื่อยๆเลย อุ้ยขอกล่องไม่ได้แล้วแหละ ตั๋วรัวๆโอ้โห ไม่ชอบเลย ขอสักแหมสักนิดไม่ได้อะ ตั๋วอีกแล้วใช่ป่าวะเฮ้ยมีสิทธิ์ลุ้น Avatar นะ Avatar เลย กล่องไม้ อะไรเนี่ยมาริเคน นะ
Congratulations! You were good this year.
โอ้โห เพิ่งบ่นมาริเคนไปเมื่อกี้โอ้โห ได้มาริเคนเฉยเลย โอ้กล่องท ดิกล่องทองกล่องทอง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอดครับ เห็นแบบนี้เครียดเลย มาเร็วๆมาไวๆแบบนี้ค้างค้าง ไวๆเอา เน็ตไม่ดีทำใจไป กล่องไม้ อ้าวฟัก
Congratulations! You were good this year!
ไม่มี Avatar อยู่ดีอ่ะ ผมไม่ได้เล่นบ่อยนะแต่ชอบเล่นอ่ะแต่ไม่มี Avatar ดีก็โอเคอยู่ เฮ้ย ไม่ลงกล่องเพชรละ ลาเวนนอนะ มีร่าง
You were good this year!
เดียโบและร่างอัลติเมท มันมีแล้ว ไม่ค่อยอยากได้อะไร แหม่ กล่องไม้แน่เลยไม่มีว่าละ โคตรจะซึม อะไรนะ
Congratulations! You were good this year!
ร่างไอ้ใช่ตัวอะไรนะไททันเน่ มีร่างเจ็ดเทพแล้วอ่ะร่างที่มีปีกอ่ะแต่ว่ายังไม่ครบ เพิ่งมีตัวเดียวเองร่างเจ็ดเทพเอ้ยสองตัวสองตัว โอ้ ไม่ลงกล่องทองเลยว่ะรอบนี้ ปกติผมจะไม่ค่อยลงกล่องเพชรนะจะลงแต่กล่องทอง ครั้งนี้ลงกล่องทอง3 ครั้งเลย แต่ลงกล่องเพชรก็โอเคนะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ลุ้นละ อะไรเนี่ย
Congratulations! You were good this year!
แซปเปอร์ มีร่างโจรสลัดแล้วร่างนกแก้ว แต่ว่าก็โอเคนะผมไม่ค่อยมี Avatar เท่าไหร่ก็เอาไว้ก่อน ก็ได้ตัวอะไรก็คุ้มอยู่อะ <laughs> ไม่ค่อยมีตัว ใกล้หมดแล้วนะเหลือ250แล้วนะ เฮ้ย มีมันกล่องเพชรไอ้กล่องทอง เฮ้ย แรมเพจนะตามที่หวังเลยโอเค
Congratulations! You were good this year!
เลยอย่างนี้ แหมสุดยอดไปเลยนะ เฮ้ยกล่องทองก็อีกเปล่า ไม่ละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เฮ้ย เฮ้ยอด แหมมาก็ เกือบจะ กล่องเพชรสักครั้งไม่ได้เหรออยากได้อะ URSA อะอยากได้ Announcer อยากได้เสียง ได้2-3 ครั้งประมาณนะไอเชนเนี่ย ไม่รู้จักนะไม่เล่นก่อนกำลัง สุ่ม Plinko นะ ครั้งเดียวจบแล้วแหละ ขอกล่องเพชรนะ กล่องเพชรไม่เอาตั๋ว ไม่เอาตั๋ว โอ้โห ก็ หมดแล้วนะฮะ โอ้โห เอาดู Avatar ที่เราได้เมื่อกี้นะ เมื่อกี้ได้อะไรนะ หลักๆแรมเพจใช่ป่ะ ตัวเดียว <laughs> ที่หลักๆ แต่ แรมเพจผมมีร่าง
Come in from the cold.
เด็กแว้นละ แต่ว่า อยากได้อยู่ ร่างนี้สวยมาก ร่างฟาง แรมเพจ นี่ มีร่างฮันเตอร์ด้วย นี่เพิ่งได้มา อะไรเนี่ย ไพมอลแรมเพจ อ๋อ แรมเพจผมมีเยอะอยู่นะ ใช้ได้อยู่ผมมี สวยอะ ไหนนะเมื่อกี้ที่เพิ่งได้มา มีอะไรเวอร์เวอร์นะ ไหนเมื่อกี้ได้ตัวอะไรมา ฮันเตอร์ ไม่ใช่ ไหน เมื่อกี้ได้ร่างอะไรมา นี่ สวยอยู่นะร่างนี้ ใช้ได้เลยทีเดียว ก็วันนี้นะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ Plinko นะ เจอกันคลิปหน้านะ ไม่รู้คลิปหน้าทำอะไรต่อ ก็ ไม่มีอะไรนะ โกเหลือก็มาสุ่ม Plinko ให้ดูกัน ก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ